สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเปียวแวว ชาแนลนะคะ มื้อนี้พี่น้อง ข้อยสิพามากินข้าวเที่ยง ส้มหมู ส้มเนื้อ แล้วก็พ่อใหญ่หล่อแถมหมากพริกมาพร้อม แล้วก็มีกระเทียม เดี๋ยวเราจะแกะเลยนะคะ แกะส้มหมูก่อนห่อหนึ่งก่อน พวกเจ้ากินข้าวแล้วไป พริกเดี๋ยวเราเอาขึ้นยองทางนี้ เดี๋ยวพวกเจ้าสิว่า เฮ้ย มันเปื้อน มันบ่เปื้อนนะคะ โต๊ะสะอาดอยู่ เดี๋ยวเราสิแกะสองอันเด้อ แกะส้มหมูทั้งสอง ที่จริงก็สิแกะเบิดนั่นน่ะ แต่ว่าแกะส้มหมูก่อน ข้อยมักกินในส้มจั่งซี้ แล้วก็กินกับข้าว กินกับแกล้มกับบักพริก อุ้ย แซ่บเสย เจ้าเบิ่ง 10 บาท ได้อยู่นะคะ 10 บาท มันกำลังสมดีว่าซั่น เพิ่นว่า ข้าว มาค่ะ มากินข้าว มาพี่น้อง มากินเลย บ่มีบักพริกอ่อน เพิ่นว่าเพิ่นแถมบักพริกหวานให้ว่าซั่น <laughs> ตีหัวพ่อใหญ่หล่อ ปกติข้อยบ่กินกระเทียม ชิมคำเดียว บักพริกหวาน ลองชิมก่อน มันสิหวานคือจั่งละว่าบ่ ให้มันบ่หวานละว่า ขึ้นไปให้เอาละว่า หวานจ้ะ หวานคัก บักพริกอันนี่ บักพริกอิหยังเกาะ บ่แม่นบักพริกบ้าน บักพริกพลาสติก บักพริกใส่ มันเป็นอะไรที่เข้ากันมาก ส้มกับบักพริก พริกดิบพริกอ่อนแฮ่งแซ่บ พี่น้อง มันเป็นอะไรที่แซ่บมาก ข้าวเที่ยง บ่าย 2 แล้วล่ะ คาเฮ็ดอันเอกสารอยู่ พักสว่าง กินข้าว บักพริกหวาน หวานอ่อนไว <laughs> มื้อเช้านี้ว่าสิซักผ้า แล้วว่าสิพาพวกเจ้าไปเบิ่งทุ่งนา ไปเบิ่งนา ถ้าสิไว้หว่านปุ๋ย บัดนี้สิบ่มีรถมาเฮ็ดงานเด้ ก็เลยฟ้าวนำพ่อใหญ่บี บักพริกหวานเพิ่นว่า ตั๋วข้อย ข้อยก็ฮู้อยู่ว่ามันเผ็ด <laughs> แต่ว่ากินกับส้ม ส้มแหนม ส้มปลาอิหยังสิแซ่บบักพริก มื้อเช้านี้ว่าสิไปเบิ่งเห็ด มันเป็นจั่งใด ก็ฟ้าว ย้านเจ้าของบ่ทัน พี่น้อง พวกเจ้าคิดซ่อยข้อยแหน่ มื้ออื่นข้อยสิไปงานเลี้ยงอัน DHL แต่ว่าธีม เป็นธีมงานวัด พวกเจ้าว่าข้อยสิต้องแต่งตัวจั่งใด พวกเจ้าเม้นเข้ามาเด้อ แต่งตัวแบบใดพวกเจ้าว่า เอาแบบบ่ต้องใช้เงินหลายเด้อพี่น้อง เอาแบบบ้านๆ แบบหยิบหาได้ง่าย เพราะว่ามันคือสิหาซื้อบ่ทันดอก เพราะว่ามื้ออื่นแล้วจั่งซี้นะ คิดซ่อยข้อยแหน่เด้อ เผ็ด
ส่งยัง
ส่งแล้ว
โอ้ย แล้ว
ทีละตัว ทีละตัวเนาะ โอ้
จะซื้อ ถามเรื่องเลขน้องยานี่ วันนี้มากินส้มเนื้อ ข้อยสิบ่กินอันบักพริกหวานใส่เลย บ่ไหวพี่น้อง คันผู้บ่เคยกินก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บางคนเพิ่นก็บ่กิน เผ็ดบักคักพี่น้อง เดี๋ยว เอาแค่นี้ แล้วข้อยสิกินให้มันเบิด ข้อยเผ็ด พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง คลิปนี้จบไว้แค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ เผ็ดหลาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะ พี่น้องช่องแปรแววชาแนลนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ